เล่าเนื้อเรื่องที่ผมว่าลื่นไหลมากนะครับแล้วก็สนุกลายเส้นสวยนะครับทุกอย่างโอเคหมดเลยลายเส้นเนี่ยเอาไปเลยนะครับผมร้อยเต็มสิบเลยหน้านางเอกคือแบบโอ้ my god สวยมากนะครับผมแบบสวยจริงๆอ่ะสำหรับนางเอกของเรานะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว ohmhayo นะครับอยู่กับผมโอมเช่นเคยนะครับผมไม่ได้เจอกันนานมากนะครับขออภัยนะครับที่ไม่ได้อัพคลิปเลยนะครับผมก็ต่อจากนี้ก็จะมาอัพคลิปบ่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าเออนั่นแหละไม่ค่อยว่างนะครับแล้วก็หมดไฟด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซื้อมังงะอ่านเลยนะครับแล้วก็ติดซีรีส์เกาหลีนะครับ <laughs> ขออภัยจริงๆนะครับขออภัยมากๆเลยนะครับต่อจากนี้ก็จะกลับมาอัพคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับโอเคก็เพื่อเป็นการที่ว่าเป็นคลิปเปิดนะครับจากการที่ไม่ได้อัพมาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับก็จะเป็นคลิปรีวิวมังงะทีเดียวสามเรื่องไปเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งมังงะที่ผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิววันนี้นะครับก็คือเรื่องวุ่นนักรักแฝดบ้านฮานาโซโนะนะครับซึ่งเป็นเรื่องของค่ายรักพิมพ์แนว love comedy ดราม่านั่นเองนะครับอ่ะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกนะครับผมแล้วก็เรื่องต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องคุณซาโต้ยอดนักเมินเธอหวานใส่ผมแค่คนเดียวเป็นลิขสิทธิ์ของทางค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าผมโดนตกจากหน้าปกล้วนๆเลยนะครับเลยซื้อมานะครับซึ่งก็ไม่ผิดหวังนะครับลายเส้นข้างในคือสวยสะบัดเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เรื่องสุดท้ายนะครับผมที่ผมจะมารีวิวนะครับนั่นก็คือเรื่องอาร์สเด็กหนุ่มในโรงเรียนเวทมนต์หลวงสุดยอดจอมเวทแห่งโลกมืดไปเป็นผู้ไร้เทียมทานในโลกชั้นสูงนั่นเองนะครับอ่าก็ดูจากชื่อเรื่องนะครับก็น่าจะรู้นะว่าเป็นแนวต่างโลกนะครับแล้วก็แนวพระเอกเทพนะครับเรื่องนี้บอกเลยว่าพระเอกเทพมากนะครับใครชอบแนวพระเอกเทพเนี่ยอาจจะชอบเรื่องนี้ก็ได้นะครับโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าสามเรื่องนี้เนี่ยมันสนุกยังไงเนื้อหามันเป็นยังไงนะครับผมโอเคก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมขออนุญาตเริ่มรีวิวเรื่องแรกเลยแล้วกันนะครับ สำหรับในทางด้านของเรื่องรักพิมพ์เรื่องนี้นะครับหรือว่าเรื่องวุ่นนักรักแฝดบ้านฮานาโซโนะนะครับเรื่องนี้นะออกมาทั้งหมดหนึ่งเล่มนะครับตอนนี้ซึ่งเรื่องนี้เท่าที่ผมไปดูมาเหมือนจะไม่กี่เล่มจบด้วยนะครับแนะนำว่าให้ตามกันเนาะเรื่องนี้ถือว่าสนุกมากๆอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับอยากแนะนำอยู่นะสำหรับเรื่องวุ่นนักรักแฝดบ้านฮานาโซโนะนะครับโอเคส่วนในทางด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยตอนแรกนะครับผมมองว่ามันก็อาจจะจำเจนะแต่ว่าพอผมอ่านไปได้แบบเรื่อยๆนะครับเรื่องนี้นะบอกเลยว่าเป็นการเล่าเนื้อเรื่องที่ผมว่าลื่นไหลมากนะครับแล้วก็สนุกลายเส้นสวยนะครับทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับเรื่องนี้ตัวละครนางเอกของเราเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรแบบมีเสน่ห์มากนะครับสำหรับเรื่องนี้นะทั้งสองคนเลยนะครับผมไม่ใช่แค่คนเดียวนะก็แต่ละคนนะครับผมก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันเนาะโอเคขอเกริ่นก่อนนะครับผมว่าเรื่องนี้นะฮะมันจะมีนางเอกทั้งหมดสองคนนะครับก็คือคนนี้กับคนนี้เนาะแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าตอนจบของเรื่องนี้เนี่ยมันจะจบแบบคนเดียวหรือว่าจบสองคนนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองไปตามอ่านกันเอาเองแล้วกันเนาะแต่ว่าที่แน่ๆคือมีนางเอกสองคนนะครับตอนนี้นะตอนนี้ทั้งสองตัวละครนะครับผมในมุมมองของผมนะคือดีมากนะครับผมออกแบบตัวละครมาได้ดีมากเนียบมากนะครับเนื้อหาอะไรต่างๆนานาก็คือ สนุกมากนะครับสำหรับเรื่องนี้โอเคก็พูดกันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาบอกเนื้อเรื่องคร่าวๆแล้วกันนะครับก็ตามสไตล์ของช่องผมนะผมจะไม่ทำการ spoil จนเกินไปนะครับจะเป็นเพียงแค่สรุปเนื้อหาคร่าวๆสั้นๆนะครับผมให้แบบเพื่อนๆไปตามอ่านกันเอาเองเนาะเนื้อเรื่องนะครับผมจะเปิดมานะครับโดยการที่เราจะเห็นพระเอกแล้วก็เรานางเอกสองคนนะครับในวัยเด็กเนาะก็คือรันโกะแล้วก็ยูริโกะเนี่ยบอกกับพระเอกว่าจะเป็นเจ้าสาวของพระเอกในอนาคตนะครับรันโกะกับยูริโกะเราสองคนจะเป็นเจ้าสาวของทาทาระคุงนะอ่าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเปิดเรื่องมาเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันก็จำเจอยู่เนาะเพราะมันก็มีอยู่หลายเรื่องนะครับผมที่เป็นสไตล์นี้นะฮะโอเคนะครับแล้วเนื้อเรื่องนะมันก็จะดำเนินต่อไปนะครับผมมาในตอนโตแล้วนะซึ่งยูริโกะนะครับผมฝาแฝดหนึ่งในคู่ของนางเอกนะครับผมก็คือน้องยูริโกะจังเนี่ยได้เป็นไอดอลนั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็คือแบบมีแต่คนชอบมีแต่คนอะไรอย่างนี้นะครับผมแบบโด่งดังมากนะฮะและนี่นะครับผมก็คือหน้าตาของพระเอกของเรานะครับทาทาระนั่นเองนะฮะอายุสิบห้าปีอยู่มัธยมปลายปีที่หนึ่งเนาะซึ่งนะครับเพื่อนๆของเขานะก็ได้แซวกันตลอดนะครับไม่ต้องมาเล่นตัวนะครับชอบอยู่แท้ๆอะไรแบบนี้เนาะก็คือทุกคนเนี่ยแบบยอแบบยูริโกะมากนะครับนี่นะฮะแล้วปรากฏนะครับผมเนื้อเรื่องนะก็ได้บอกว่ายูริโกะเนี่ยอยู่ห้องเดียวกันกับพระเอกด้วยนะครับก็คือคนนี้เลยนะครับเป็นสาวสวยไอดอลเลยนะครับนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพของยูริโกะนะครับก็คือฮอตมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งในโรงเรียนหรือใน ข้างนอกโรงเรียนนะครับผมประมาณนี้เนาะพระเอกของเราเนี่ยก็คือทุกคนก็รู้นะครับผมว่าเป็นเพื่อนสมัยเด็กนะครับของยูริโกะเนาะซึ่งพระเอกของเรานะครับผมก็คือนั่นแหละนะครับแอบตกหลุมรักไอดอลคนนี้นะครับเนี่ยนะครับแล้วก็พระเอกนะก็ได้พูดขึ้นมาว่าแบบเออเนี่ยนึกออกแล้วนะฮะว่าแบบเมื่อก่อนเนี่ยยูริโกะเนี่ยก็บอกว่าจะเป็นเจ้าสาวให้ทาทาระคุณอย่างนั้นก็เถอะนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมกลายเป็นคนอื่นไปโดยสมบูรณ์แล้วสินะอะไรแบบนี้นะครับก็คือพระเอกของเราเนี่ยก็ตัดพ้อนะครับเพราะว่าแบบเออเนี่ยยูริโกะเนี่ยก็คือโด่งดังไปแล้วนะครับอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งนะครับเนื้อเรื่องนะฮะก็จะดำเนินต่อไปนะครับโดยการที่ว่าอยู่ๆนะครับผมก็มีคนเปิดประตูห้องเข้ามานะครับดังปั้งนะครับซึ่งคนคนนั้นนะครับผมก็คือลุนหวัดค่านะครับสาวแก้วคนนี้นะครับผมมีชื่อว่ารันโกะนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นพี่น้องฝาแฝดของยูริโกะนั่นเองนะครับแต่ว่า character ต่างๆนานาเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับผมทั้งมาสายนะครับผมทั้งเป็นคนที่พูดจาห้าวๆเนาะก็คือเป็นสาวแก้วนี่แหละนะครับผมนี่นะครับก็คือโดนเปรียบเทียบอะไรกันต่างๆนานาด้วยนะฮะและในระหว่างที่เดินนะครับผมก็เนี่ยนะครับตามสไตล์พระเอกเนาะก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเล่นกันบ่อยนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเนี่ยนะครับผมโดนเมินโดนอะไรอย่างนี้เนาะแล้วเรื่องนะครับผมไม่คาดฝันนะก็ได้เกิดขึ้นนะครับก็คืออยู่ๆนะครับผมน้องยูริโกะนะครับหรือว่าไอดอลของเราเนี่ยก็ชวนพระเอกนะครับไปวิสนีย์แลนด์นะครับผมก็คือไปชวนไปเล่นเครื่องเล่นอะไรอย่างนี้นะครับก็คือเขาลองมาจากดิสนีย์แลนด์นั่นแหละ <laughs> นะฮะแล้วพระเอกนะครับผมก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วนะครับผมนี่แล้วก็แบบโอ้ไปกอดน่ารักโคตรๆอะไรแบบนี้นะฮะก็จะไปนะครับแล้วพอมาในถึงวันที่ไปจริงๆนะครับผมนี่พระเอกนอนไม่หลับเลยนะครับผมคนที่มาหาพระเอกของเรานะครับผมก็คือทาดา พระเอกนั้นก็ได้พูดว่ารันโกะหรอทำไมเธอมาอยู่ที่นี่นะครับแล้วรันโกะนั้นก็บอกว่ายูริโกะจังเรียกฉันมาน่ะไม่รู้หรอนะครับเอ๊ะอย่างนั้นหรอพระเอกก็ได้พูดแล้วหลังจากนั้นนะครับฝ่ายผู้หญิงนั้นก็ได้ขำออกมานะครับแล้วก็บอกว่าฉันนี่เนี่ยคือยูริโกะนะครับอ่าก็คือนางปลอมตัวนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะแบบปกปิดตัวเองนะครับผมเพราะว่าตัวเองเป็นไอดอลนั่นเองนะครับอะไรประมาณนี้เนาะนี่นะครับแต่คือสวยมากนะครับผมสวยแบบอืมสวยสะบัดนะครับ <laughs> ดูดินะแล้วทั้งสองคนนะครับผมก็ได้เล่นเครื่องเล่นกันอะไรต่างๆนานากันนะครับแล้วพอเล่นเครื่องเล่นเสร็จนะครับผมทั้งคู่ก็ได้มานั่งคุยกันเนาะซึ่งตรงนี้นะครับผมจะเป็นจุดที่ทำให้พระเอกของเราเนี่ยเหมือนจะเริ่มรู้สึกอะไรบางอย่างแล้วนะครับก็คือนางเอกของเรานะครับผมพูดว่าฉันน่ะจะต้องเป็นไอดอลอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นให้ได้เลยนะครับและนางเอกเนาะก็ได้พูดขึ้นมาอีกครั้งนึงนะครับผมว่าแต่ว่าโดนห้ามเรื่องความรักเนี่ยไม่ดีเลยเนอะนะครับอ่าอะไรแบบนี้นะครับผมพระเอกเราก็ยิ้มแฉ่งตาลอยเลยนะครับผมแต่ทันใดนั้นนะครับผมเรื่องไม่คาดฝันนะก็ได้เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือนี่ครับ <laughs> ทั้งคู่โดนแอบถ่ายนะครับผมซึ่งทุกคนเนี่ยก็คิดว่านางเอกนะครับผมหรือว่าคนที่ไปกับพระเอกเนี่ยคือฝาแฝดคนพี่นะครับหรือว่ารันโกะนั่นเองซึ่งพระเอกนะครับผมก็คือกลัวมากนะครับผมกลัวว่าแบบรันโกะจะรู้เนาะเพราะว่าด้วยด้วยแบบลักษณะของรันโกะเนี่ยที่แบบเป็นคนห้าวๆอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยกลัวเนาะแล้วก็พระเอกนะครับผมก็เลยรีบโลกเลยนะครับก็เลยต้องรีบแกะแผ่นอะไรออกนะครับเพื่อที่จะไม่ให้รันโกะมาเห็นเนาะแต่ว่ารันโกะนะครับผมกลับมาเร็วกว่าปกตินะครับแล้วก็มาเห็นรูปภาพนะครับผมนี่ทุกคนนะครับผมก็ได้พูดว่ารันโกะเรื่องจริงหรอคบกับไอคนนี้จริงหรออะไรแบบนี้นะครับพระเอกเนาะก็เลยแบบแย่แล้วนะครับแก้ตัวอะไรไม่ทันแล้วนะครับหน้าแบบโลกมากนะครับจบแล้วสินะรันโกะนะรันโกะตัวจริงนะครับผมก็ได้พูดว่าจะว่าไปรูปนี้ถ่ายได้ดีเลยนี่นะครับอ่าไม่ใช่แค่พระเอกที่งงนะครับผมยูริโกะก็งงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะก็คือรันโกะนะครับผมช่วยพระเอกนะครับก็คือเพราะว่าใช่ค่ะเราสองคนคบกันอยู่อะไรแบบนี้นะครับผมอ่าความจริงแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องนะครับผมก็คือเอาจริงๆก็คือดูแค่นี้ก็รู้แหละนะครับผมว่าทั้งคู่เนี่ยชอบพระเอกกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับอะไรแบบนี้เนาะก็คือต่างคนต่างชอบกันอยู่แล้วนะฮะเนื้อเรื่องในตอนหนึ่งก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยแค่ในตอนหนึ่งเนี่ยมันก็ถือว่าสนุกอยู่นะเนื้อเรื่องนะครับแต่ว่าในตอนหลังๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นความน่ารักของรันโกะเลยนะครับผมคือเอาจริงๆนะตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ายูริโกะจะน่ารักนะแต่พออ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมครับผมน้องแบบ character น้องอาจจะดูจืดๆไปหน่อยนะครับผมเป็นสาวแบบไม่ค่อยพูดเนาะแต่ว่าเล่มหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยนะครับร้อยละร้อยนะครับดูหน้าดิร้อยละร้อยนะครับผมขายรันโกะเลยนะครับเล่มหนึ่งนี่คือแบบโดนรันโกะตกแบบตกสะบัดนะครับผมสวยมากนะครับผมเนื้อเรื่องดีมากนะครับเรื่องนี้แนะนำเลยนะครับผมไม่กี่เล่มจบด้วยสำหรับเรื่องนี้นะครับคะแนนเต็มสิบนะเรื่องนี้ผมให้ความน่าสนใจนะครับอยู่ที่ เก้าจุดห้า เลยนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะลายเส้นก็คือสวยมากนะครับผมแล้วแต่คนชอบนะสำหรับลายเส้นเนาะส่วนตัวผมผมมองว่าน่ารักดีนะครับผมลายเส้นคล้ายๆกับเรื่องรักอลวนคนสลับบ้านนะครับเรื่องต่อไปนะครับผมที่จะมารีวิวกันนะครับเอาเป็นเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็คือเรื่องคุณซาโต้ยอดนักเมินเธอหวานใส่ผมแค่คนเดียวนะครับเรื่องนี้บอกเลยว่าโดนตกเพราะหน้าปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้าปกลายเส้นแบบโอ้ my god นี่จะมันจะสวยอะไรได้ขนาดนี้นะครับสำหรับลายเส้นเนาะโอเคนะครับผมเรื่องนี้นะผมโดยส่วนตัวผมนะมันจะเป็นแนวที่ประมาณว่า เรื่อยๆนะครับผมในเรื่องของเมื่อกี้มันอาจจะแบบมีแฝงว่าแบบมีดราม่าแน่นอนนะในอนาคตมีดราม่าแน่นอนเนาะแต่เรื่องนี้โดยส่วนตัวผมมองว่าไม่มีดราม่านะครับผมเป็นแนวอ่านชิลๆเหมือนสไตล์เรื่องคุณคุโบะอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับเรื่องนี้นะใครที่อยากหามังงะแนวแบบไม่ปวดตับลายเส้นสวยๆแบบสวยโคตรๆเนี่ยแนะนำเรื่องนี้เลยนะครับโอเคเนื้อเรื่องนะครับผมจะเปิดมาที่นะครับเราจะได้เห็นชีวิตในโรงเรียนของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับผมก็คือคุณซาโต้โคฮารุนะครับผมหรือว่ามีอีกฉายาหนึ่งนะครับก็คือฉายาว่าคุณซาโต้ยอดนักเมินนั่นเองนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหล่อแค่ไหนอะไรยังไงมาจีบนะครับผมนางก็จะไม่รับรักเลยนะครับแล้วก็ทำหน้าแบบนี้นะครับทำหน้าแบบดุมากนะครับผมก็คือสวยมากนั่นแหละนะครับซึ่งนะครับผมในมุมมองของตอนแรกเนี่ยก็คือจะเป็นมุมมองของพระเอกเนาะก็คือจะเล่าว่าแบบเออเนี่ยคุณซาโต้เนี่ยอยู่ห้องเดียวกันกับตัวเองนะครับหน้าตาน่ารักไปหมดใครหลายคนเข้ามาก็มีแต่โดนเมินทั้งคำพูดที่แบบเสียดสีนะครับเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นขอกลับก่อนได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับวุ่นวายชะมัดก็คือแบบเออยอดนักเมินนั่นแหละนะครับผมเพราะงั้นเลยได้ฉายาว่ายอดนักเมินนั่นเองแต่ว่าพอมาวันนี้นะครับผมพระเอกของเรานะทำงานอยู่ที่ร้านคาเฟ่นะครับผมของพ่อตัวเองเนาะก็คือบ้านมันนั่นแหละนะครับผมบ้านของพระเอกเนี่ยทำการแบบเปิดร้านคาเฟ่เนาะอ่ะซึ่งวันนี้นะครับผมทางของพระเอกเนี่ยได้เห็นคุณซาโต้นะครับมาถ่ายรูปขนมของตัวเองอยู่นะครับผมพร้อมกับทำหน้าที่แบบอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ในเวลาต่อมานะครับพระเอกของเราเนี่ยก็ได้เห็นว่ามีชายสามคนเนี่ยเดินเข้ามาล้อมรอบนางเอกนะครับและนางเอกเนี่ยก็ได้พูดกันมาว่าพร้อมกับพูดขึ้นมาว่านี่พี่สาวทำอะไรอยู่หรอนางเอกนะครับผมก็ได้ทำหน้าตาเย็นชานะครับพูดไปว่าเกี่ยวอะไรด้วยคะ รุนแรงมากนะครับผมฝ่ายของพวกผู้ชายสามคนนั้นนะก็ได้บอกมาว่าแบบเออเนี่ยถ่ายรูปอัพลง อินสตาแกรม ใช่ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวก็แบบเออเนี่ยเดี๋ยวฉันถ่ายให้อะไรแบบนี้เนาะจะได้แลก ไอ ดี ไลน์กันด้วยก็คือประมาณว่าแบบเข้ามารบกวนเข้ามาแบบเกาะแกะนั่นแหละนะครับซึ่งคนที่เข้ามาช่วยนางเอกของเรานะครับก็คือพระเอกนั่นเองนะครับที่นี่ไม่ใช่ร้านแบบนั้นนะครับอ่าคุณซาโต้นะก็ได้ทำหน้าแบบวิ่งวับเลยนะครับผม <laughs> แต่พวกนั้นนะครับผมก็ไม่ยอมนะก็ได้บอกว่าเออเนี่ยกลับไปทำงานเถอะครับพวกเราแค่คุยกันอะไรแบบนี้เนาะพระเอกของเรานะก็ได้เรียกคุณพ่อเลยนะครับเรียกคุณพ่อออกมาเนาะซึ่งนี่ก็คือหน้าตาของพ่อพระเอกนะครับผมอ่าทำให้พวกกลุ่มพวกคนพวกนั้นนะครับผมหนีไปเลยนะครับแต่ความจริงแล้วนะครับพ่อพระเอกเป็นคนน่ารักมากนะครับตามภาพเลยเนาะซึ่งพระเอกนะครับผมก็ได้เข้ามาถามคุณซาโต้นะว่าแบบเออเนี่ยโอเคไหมอะไรต่างๆไหมนะครับคุณซาโต้นะก็ได้พูดว่าโอชิโอะคุงหรอพระเอกของเรานะก็ได้พูดว่าเฮ้ยจำชื่อเราได้ด้วยหรอแล้วก็พร้อมกับเข้ามากอดนะครับ น่ากลัวจังแล้วก็ร้องไห้นะครับผมพระเอกนะก็ได้คิดว่าคุณซาโต้ยอดนักเมินคนนั้นน่ะเป็นแบบนี้เหรอครับร้องไห้เหรออะไรแบบนี้เนาะพระเอกนะก็ได้ชวนขึ้นห้องเลย <laughs> โอ้ my god นะครับพระเอกเนาะก็ได้ชวนขึ้นห้องเลยนะครับผมแล้วก็เนี่ยไปกินชากันอะไรอย่างนี้กันนะพร้อมกับปลอบนางเอกนะครับผมว่าแบบเออเนี่ยใจเย็นลงยังอะไรแบบนี้เนาะทั้งคู่นะครับผมก็ได้คุยกันนะครับผมแล้วก็ท่าทางของคุณซาโต้เนี่ยก็คือดูเขินมากๆนะครับผมจนพระเอกนะครับผมก็ได้มารู้ทีหลังนะครับว่าความจริงคุณซาโต้เนี่ยถ่ายรูปโคตรกากเลยนะครับผม นี่นะครับคุณซาโต้ถ่ายไม่เก่งเท่าไหร่เลยเนะนะครับผมพระเอกของเรานะครับผมก็เลยแบบทำการถ่ายรูปให้นางเอกดูนะครับผมนี่คือความจริงนะครับผมคุณซาโต้เนี่ยเป็นคนที่ขี้กลัวมากนะครับผมก็คือเวลาที่แบบทางนางทำหน้าเมินอะไรอย่างเงี้ยความจริงคือนางแค่กลัวอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะทั้งคู่นะครับผมก็ได้แบบกระหนุ่งกระหนิงกันนะครับผมตรงจุดจุดนี้เพื่อนๆก็ลองไปอ่านกันเอาเองแล้วกันนะครับก็ถือว่าหวานดีนะทันใดนั้นนะครับผมนางเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่าโอชิโอคุงอาจจะช้าไปหน่อยก็เถอะแต่ว่าเมื่อกี้ขอบคุณมากนะเท่มากๆเลยนะครับพระเอกของเราก็เขินเลยนะครับคุณซาแต่ว่ายังไม่ทันได้พูดจบนะครับผมพ่อพระเอกก็เข้ามาก่อนนะครับตุ้มแล้วก็เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังนั่งอยู่ในห้องนอนด้วยกันนะครับผมแล้วก็ใกล้ชิดกันมากเนาะคุณพ่อนะก็เลยแบบเหมือนมีอะไรบางอย่างที่แบบรู้ได้นะครับแล้วก็รีบปิดประตูหนีไปเลยนะครับเดี๋ยวพ่อทำคนเดียวก็ได้ <laughs> ทั้งคู่นะก็เลยเขินนะครับผมอ่าอะไรแบบนี้เนาะซึ่งเนื้อเรื่องนะครับผมก็จะบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยพระเอกของเรานะครับ แอบชอบคุณซาโต้มาตั้งนานแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นรักแรกของตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องนะครับผมมันก็พลิกผันไปอีกนะครับผมก็คือในระหว่างที่นางเอกกำลังกลับบ้านเนี่ยนะฮะเอกก็ได้คิดนะครับทำไงดีทำไงดีนะครับ ฉันได้เข้าบ้านผู้ชายที่เป็นรักแรกของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ทำหน้าแบบโอ้ my god น่ารักมากนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะโอเคนะครับผมเนื้อเรื่องก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับก็คือต่างคนต่างชอบกันอยู่แล้วนั่นเองนะ มันก็จะเป็นสไตล์เรื่องคุณคุโบะอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ใครชอบแนวนี้ก็ลองมาดูได้นะครับทางด้านของเนื้อเรื่องนะครับเรื่องนี้นะผมขอให้คะแนนก่อนเลยแล้วกันนะครับผมคะแนนนะผมขอให้อยู่ที่แปดเต็มสิบแล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่องนี้เนาะเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็เป็นสไตล์แบบอ่านเพลินๆนะครับผมแล้วก็แบบหยุดอ่านก็ได้แหละนะครับผมก็คือมันก็แบบเออไม่ได้แบบน่าตามต่ออะไรขนาดนั้นนะครับผมผมขอให้อยู่ที่แปดแล้วกันนะฮะก็คือดีนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมก็คือดีนั่นแหละส่วนมากถ้าเกิดว่าเกินเก้าไปเนี่ยคือดีสำหรับผมนะครับผมแบบดีมากแบบน่าติดตามนะครับคือเก้าเนาะโอเคเรื่องนี้ผมให้อยู่ที่แปดแล้วกันนะครับผมลายเส้นเนี่ยเอาไปเลยนะครับผมร้อยเต็มสิบเลยมันมีเพื่อนพระเอกคนนึงด้วยนะครับที่หล่อมากเดี๋ยวผมเปิดหน้าให้ดูนะนี่นะครับคนนี้นะเพื่อนพระเอกนะครับโคตรหล่อ <laughs> เป็นคนดีนะครับคนนี้นะเป็นคนดีนะมันไม่ใช่แนวดราม่านะครับผมแบบ เอ็น ที อาร์ อะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะ <laughs> นะครับแล้วก็นางเอกเนี่ยคือโคตรสวยนะครับเดี๋ยวผมเปิดหน้านางเอกแบบฉากอื่นให้ดูด้วยแล้วกันนะครับอะไรประมาณเนี้ยนะฮะหน้านางเอกคือแบบโอ้ my god สวยมากนะครับผมแบบสวยจริงๆอ่ะสำหรับนางเอกของเรานะครับโอเควันนี้เนาะสำหรับเรื่องนี้ นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับผมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับผมก็คือเรื่องอาร์สเด็กหนุ่มในโรงเรียนเวทมนต์หลวงสุดยอดจอมเวทแห่งโลกมืดไปเป็นผู้ไร้เทียมทานในโรงเรียนชั้นสูงนะครับอ่าสำหรับในเรื่องนี้นะครับผมผมก็ได้บอกเนื้อเรื่องย่อคร่าวๆไปในคลิปที่ผมอ่าไปงานหนังสือแล้วนะครับแต่ว่าก็จะมาบอกใหม่อีกรอบนึงแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเรื่องนี้นะครับผมโอเคก็โดยส่วนตัวนะครับผมผมขออนุญาตรีวิวก่อนเลยแล้วกันนะครับถึงค่อยพูดเนื้อหาเนาะก็เรื่องของเรื่องนี้นะครับก็คือมันจะเป็นเนื้อเรื่องสไตล์อ่าแฟนตาซีแอคชั่นนะครับแล้วก็โรแมนติกไหมในเล่มหนึ่งเนี่ยยังไม่ค่อยมีเรื่องโรแมนติกเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นแบบโชว์ว่าแบบภูมิหลังของพระเอกเป็นยังไงนะครับเนื้อเรื่องนะครับผมก็แบบเพิ่งเข้าโรงเรียนช่วงแบบท้ายๆเล่มเองนะครับผมในช่วงของแบบประมาณแบบสามส่วนสี่ของเล่มเนี่ยจะเป็นประมาณว่าเกริ่นเนื้อหาของพระเอกในตอนแรกมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมมองว่าเรื่องเนี่ยอาจจะไปสนุกในตอนที่เล่มสอง สามอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า เรื่องนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบแนวพระเอกเทพนะครับผมขอบอกกันเลยนะว่าเรื่องนี้นะครับพระเอก โอ พี นะครับก็คือ โอ พี เลยนะครับเข้าโรงเรียนปุ๊บเด่นมากอะไรแบบนี้เลยนะฮะตามชื่อเรื่องเลยนะครับโอเคสองเรื่องที่แล้วเป็นแนวโรแมนติกไปแล้วเรื่องนี้จะเป็นแนวพระเอกเทพนะครับใครชอบแนวพระเอกเทพเนี่ยลองซื้อเรื่องนี้มาอ่านได้นะครับโอเคพูดกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะครับผมจะดำเนินไปนะครับในรูปแบบของเป็นโลกมนุษย์นะครับผมที่มีเวทมนต์อยู่บนโลกนั่นเองนะครับผมซึ่งคนที่สามารถใช้เวทมนต์ได้เนี่ยจะมีเฉพาะขุนนางเท่านั้นนะครับแล้วก็มีอีกกลุ่มนึงเนี่ยแต่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้แบบเป็นที่ยอมรับนะครับก็คือเป็นคนต้องคำสาปนั่นเองนะครับเนื้อเรื่องนะครับผมจะเปิดมาที่เราจะเห็นเด็กคนหนึ่งนะครับถูกซ้อมอยู่นะเพราะว่าไปขโมยของนะครับนี่นะครับประมาณนี้เนาะซึ่งก็คือพระเอกของเรานั่นเองนั่นแหละนะครับโดนกระทืบโดนอะไรอย่างนี้นะครับพระเอกนั้นก็ได้เล่าว่าในวันที่ขโมยของแล้วพลาดเป็นครั้งแรกวันนั้นฉันเตรียมตัวตายเอาไว้แล้วซึ่งสาเหตุที่พระเอกไปขโมยของนะครับเพราะว่าพระเอกเนี่ยหิวเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนที่แบบประมาณว่าเป็นคนไร้บ้านอะไรประมาณนั้นแล้วกันนะครับโลกนี้ไม่ยุติธรรมเลยนี่เป็นคำพูดของพระเอกนะครับเด็กกำพร้าแบบฉันต้องอยู่อย่างหวาดกลัวทุกวันกลัวว่าตัวเองจะตายหรือเปล่าแต่ในเวลาเดียวกันก็มีคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ในห้องที่แสนอบอุ่นก็คือเป็นประมาณว่าในโลกนี้มันจะมีคนรวยสุดๆแล้วก็คนจนสุดๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับขุนนางโลกใบนี้เรียกว่าเป็นมนุษย์ที่เกิดมาพร้อมกับทุกอย่างแต่ว่าพระเอกเนี่ยกลับต้องเป็นคนที่คุ้ยขยะกินอดทนกับความยากลำบากมาตั้งแต่เกิดเจ้าพวกขุนนางเนี่ยไม่มีทางเข้าใจความรู้สึกได้หรอกในระหว่างที่พระเอกนะครับผมก็เลยคิดอย่างนั้นนะแล้วก็คิดว่าฉันเนี่ยกำลังจะตายแล้วตอนนั้นเนี่ยก็เตรียมตัวเอาไว้แล้วนะครับแต่ว่าฉันเนี่ยไม่อยากเป็นฝ่ายแพ้ไปมากกว่านี้แล้วฉันไม่อยากหนีจากโลกนี้และทันใดนั้นนะครับผมพระเอกของเรานั้นก็ได้กัดฟันนะครับแล้วก็มีวงแหวนขึ้นรอบตัวพระเอกนะฮะแล้วก็ตูมนะครับผมเวทมนต์ทำไมเจ้าเด็กนั้นถึงใช้เวทมนต์ได้เวทมนต์เป็นพลังที่ใช้ได้เฉพาะขุนนางไม่ใช่หรือไงหรือว่าแกน่ะมีเลือดต้องคำสาปอะไรแบบนี้นะครับผมก็คือจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ตระกูลขุนนางแต่ว่าใช้เวทมนต์ได้นั่นเองนะครับซึ่งพระเอกเราเนี่ยก็แบบหนีตายนะครับผมจนกระทั่งไปเจอกับลุงคนหนึ่งนะครับผมที่ตอนนั้นเนี่ยพระเอกกำลังจะตายแล้วนะครับผมก็คือกระดูกซี่โครงหักขาดสารอาหารต่างๆนานานะครับแล้วคุณลุงคนนั้นนะครับผมก็ได้ให้สองทางเลือกกับพระเอกนะก็คือหนึ่งนอนตายอยู่ที่นี่สองก็คือให้รับไปเลี้ยงนะครับผมแล้วก็มีชีวิตต่อในฐานะฆาตกรเนาะซึ่งพระเอกนะครับก็ได้เลือกที่จะไปอยู่กับลุงคนนี้นั่นเองนะครับ อ่าคุณลุงนะครับผมก็ได้ถามนะว่าพระเอกเนี่ยชื่ออะไรนะครับแล้วก็ทำการจับมือพระเอกนะครับแล้วพระเอกนั้นก็ได้ตะโกนชื่อออกมาว่าชื่ออาร์สนะครับแต่ว่าตอนที่พระเอกตะโกนออกมาเนี่ยคุณลุงนะครับผมก็ได้ทำท่าทางแปลกๆนะครับผมแล้วก็ทำหน้าตกใจเนาะซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่าคุณลุงเนี่ยอาจจะแบบสัมผัสพลังอะไรบางอย่างของพระเอกก็ได้อะไรแบบนั้นนะครับซึ่งต่อจากนี้ไปเนี่ยก็คืออาร์สเนี่ยหรือว่าพระเอกของเราเนี่ยก็คือเป็นลูกของคุณลุงคนนี้แล้วนั่นเองนะครับ อะไรแบบนี้เนาะซึ่งเนื้อเรื่องนะครับผมก็จะตัดมาที่ปัจจุบันนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็คือกลายเป็นนักฆ่าแบบฝีมือฉมังไปแล้วนะครับใช้ปืนเก่งมากนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะอ่าแล้วก็มีฉายาด้วยนะครับก็คือ Night Hawk นะครับทำงานคอยรับจ้างต่างๆคอยฆ่าคนตามที่นายจ้างสั่งอะไรแบบนั้นเนาะฝีมือนี่คือเก่งมากๆนะครับผมก็คือใช้ได้ทั้งเวทมนต์แล้วก็ใช้ได้ทั้งปืนนะครับอะไรแบบนี้เนาะซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ผมมองว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คือเหมือนแค่เล่าว่าแบบพระเอกเก่งแค่ไหนอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะไปพีคอีกทีนึงนะครับผมก็คือตอนที่พ่อของพระเอกเนี่ยนะครับผมบอกว่าให้พระเอกเนี่ยไปเข้าโรงเรียนนั่นเองนะครับผมอ่าเนื้อเรื่องมันพีคตรงนี้นี่แหละนะครับก็คือพ่อของพระเอกเนี่ยบอกว่าการที่จะอยู่ในโลกใบนี้ได้เนี่ยต้องมีใบอนุญาตนะครับผมเขาเรียกอะไรมันจะเป็นเหมือนแบบประมาณว่าเป็นใบรับรองคุณสมบัติของจอมเวทอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะคอยรับงานคอยทำงานอะไรต่างๆได้นะฮะทำให้พระเอกของเราเนี่ยต้องจำใจนะที่จะเข้าเรียนโรงเรียนจอมเวทนั่นเองนะครับอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งนะครับผมภายในโรงเรียนเนี่ยเอาจริงๆมันครึ่งเล่มแล้วนะ <laughs> นี่ผมเหมือนแบบเหมือนผมสรุปให้แล้วอะนะครับผมแต่ว่าเนื้อเรื่องต้นแรกๆเนี่ยมันไม่มีอะไรจริงๆนะครับผมอยากให้แบบเพื่อนๆเห็นข้างหลังมากกว่านะเพราะว่าข้างหลังมันก็สนุกขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็คือเนี่ยพอพระเอกนะครับผมได้เข้ามาในโรงเรียนใช่ป่ะโลกของโลกนี้นะครับผมก็คือจะมีดาวประดับยศนะครับผมอยู่ที่คอเนาะซึ่งคนที่มีดาวเนี่ยจะเรียกว่าขุนนางนั่นเองนะครับอะไรแบบนี้เนาะเนี่ยเห็นปะวิธีแยกระหว่างขุนนางกับสามัญชนนะครับก็คือจะมีดาวนั่นเองเนาะใครดาวมากก็เท่ากับว่ามียศมากอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งพระเอกของเราเนี่ยมีศูนย์ดาวเลยนะครับผมแต่แล้วนะครับผมพระเอกของเราเนาะก็ได้เห็นคนนะครับผมมุงอะไรกันอยู่ไม่รู้เนาะพระเอกของเราก็เดินเดินเข้าไปดูนะแล้วก็เห็นนะครับผมว่าเนี่ยมีขุนนางสามดาวนะครับผมกำลังกดขี่ขุนนางหนึ่งดาวอยู่นะครับผมอ่าซึ่งเป็นผู้หญิงของเรานั่นเองหรือว่าผมว่าน่าจะเป็นนางเอกแหละนะครับผมสำหรับผู้หญิงคนนี้เนาะเนี่ยนะครับก็คือโดนดุด่าโดนกดขี่อะไรต่างๆนานานะครับโดนพูดจาไม่ดีใส่นะครับพระเอกของเราเนาะก็เลยตามสไตล์พระเอกนะครับเดินเข้าไปเลยซึ่งนะครับผู้ชายคนนั้นเนาะขุนนางสามดาวนะก็ได้หยิกหัวของนางเอกนะครับผมแล้วก็พูดว่าถ้ายอมมาเป็นผู้หญิงของผมนะครับผมจะยอมคิดใหม่ให้ก็ได้นะอะไรแบบนี้นะก็คือเหมือนประมาณว่าแบบโดนกดขี่ข่มเหงอยู่นั่นแหละนะครับพระเอกของเราเนาะศูนย์ดาวนะครับวิ่งเข้าไปบวกเลยครับผมโทษทีฉันขอผ่านหน่อยแล้วก็เดินปัดมือไปเลยนะครับทุกคนก็คืองงกันไปหมดเลยนะครับผมว่าคืออะไรกันวะทำไมถึงเดินอย่างนี้นะครับก็นั่นแหละครับผมทุกคนก็ได้เห็นดาวของพระเอกนะว่ามันมันไม่มีดาวเลยนั่นเองนะครับอ่าซึ่งจะขอบอกก่อนนะครับผมว่าโรงเรียนที่พระเอกมาสอบเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เหมือนแบบสามัญชนไม่แบบไม่ผ่านเลยนะครับผมผ่านถึงผ่านก็น้อยมากนะครับแต่ว่าก็ต้องลาออกอยู่ดีนะเพราะว่าแบบก็โดนกดขี่ข่มเหงอะไรประมาณนั้นนะครับโดนกดขี่ข่มเหงเออประมาณนั้นนะครับทันใดนั้นนะครับผมด้วยความที่ว่าเออไอขุนดาวไอขุนนางสามดาวเนี่ยมันแบบมันโกรธนะครับผมที่แบบมามาเดินชนแล้วก็มาเหยียดหยามอะไรมันอีกนะครับผมก็เลยเนี่ยควักดาบออกมานะครับจะไปฟันพระเอกนะฮะฉันจะฆ่าแกนะครับผมทุกคนก็เห็นด้วยหมดเลยนะครับแถวนั้นเนาะแต่ว่าทันทีนะครับผมที่ ไอ้ขุนนางสามดาววิ่งเข้ามาจะฟันพระเอกใช่ไหมครับผมพระเอกนะครับผมก็ได้พูดขึ้นมานะครับผมว่าฉันละเกียดจริงๆกับการฆ่าที่ไม่ได้คิดจะฆ่าจริงๆแบบนี้แล้วก็ใช้เวทมนต์เสริมประสิทธิภาพนะครับผมทำให้กระดาษสอบเนี่ยแข็งนะครับแล้วก็รับดาบนั่นเองไอ้ขุนนางสามดาวก็คืองงเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับผมฟันไม่โดนพระเอกเลยสักดอกนะครับทุกคนก็คืองงเลยนะครับหมอนั่นเป็นอะไรของมันเนี่ยหลบดาบท่านเดลได้หมดเลยท่านเดลนี่คือขุนนางสามดาวนะครับนางเอกของเรานะก็ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยถึงจะไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่ามีอย่างเดียวที่รู้นั่นก็คือคนคนนี้เก่งสุดๆนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ทำการปิดฉากนะครับโดยการที่เอานิ้วจิ้มไปที่หูของคนคนนี้นะครับแล้วก็หลับเลยจบ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณว่าแบบเป็นการโชว์ครั้งแรกของพระเอกแล้วกันนะครับผมในโรงเรียนนะที่แบบโชว์ต่อหน้าคนอื่นนะครับอ่าประมาณนี้นะครับเนื้อเรื่องข้างในเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าพระเอกอวดเก่ง <laughs> ไม่ใช่พระเอกนะผมโชว์เทพอะไรประมาณนี้นะครับเนื้อเรื่องต่อจากนี้ก็น่าจะเป็นอะไรประมาณนี้ต่อไปนะครับพระเอกโชว์เทพเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคนก็เริ่มอิจฉาเริ่มอะไรอย่างนี้นะเท่าที่ผมเดานะครับโอเคใครที่ชอบแนวพระเอกเทพนะครับก็ลองมาอ่านเรื่องนี้ได้นะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยแนวพระเอกเทพเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับผมในปัจจุบันของเรานะครับผมก็เลยมองว่าเออมันก็สนุกแหละนะครับผมมันอ่านเพลินเนี่ยผมก็คือเนื้อเรื่องมันก็จำเจกันกับเรื่องอื่นๆนั่นแหละนะครับผมก็คือโชว์เทพนางเอกหลงชอบอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ผมขออนุญาตให้คะแนนก่อนเลยแล้วกันนะครับผมคะแนนของเรื่องนี้นะผมขอให้เป็นความอ่านเพลินแล้วกันนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ประมาณเรื่องอื่นๆนั่นแหละนะครับความอ่านเพลินเนี่ยผมขอให้อยู่ที่แปดเต็มสิบเช่นกันแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องอาร์สเด็กหนุ่มโรงเรียนนะครับก็อ่านเพลินดีนะถึงช่วงแรกผมจะเบื่อเบื่อหน่อยนะครับเพราะว่ามันแบบเกินนานไปหน่อยนะครับแต่หลังๆเนี่ยก็คือสนุกดีนะครับผมเป็นคนที่ชอบแนวประมาณว่าแบบหักหน้าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับชอบเนาะโอเคขอให้อยู่ที่แปดแล้วกันนะครับส่วนลายเส้นเนี่ยก็แปดเหมือนกันแล้วกันนะครับสำหรับลายเส้นเนาะโอเคประมาณนี้นะครับโอเคก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับมังงะสามเรื่องนะครับผมที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็ใครชอบเรื่องไหนนะครับผมก็ลองไปซื้อกันได้เนาะลองไปพิจารณากันดูนะครับผมว่าอยากตามเล่มไหนมากกว่ากันนะครับสำหรับสามเรื่องนี้เนาะมันก็คนละแนวกันนะครับผมเรื่องนี้จะเป็นแนวอ่านชิลๆแนวสไตล์คุณคุโบะอะไรประมาณนั้นนะครับไม่มีดราม่านะฮะแต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นแนวประมาณรักอลวนคนสลับบ้านนะก็คือประมาณแบบเรื่องแฝดห้าอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือเป็นแนวรักโรแมนติกที่ผมมองว่ามีดราม่าแน่นอนเรื่องนี้อะไรประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวแฟนตาซีแอคชั่นนะครับที่เป็นเรื่องพระเอกโชว์เทพเหมือนสไตล์แบบมังฮวาเกาหลีอะไรประมาณนั้นนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับสามเรื่องนี้เนาะก็คนละสไตล์กันเลยนะครับผมใครชอบหมดเลยก็ซื้อหมดเลยก็ได้นะครับมันอ่านคนละแบบกันนะครับแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยในสามเรื่องนี้นะครับผมชอบเรื่องกลางสุดเนาะเพราะว่ามันเป็นสไตล์ผมผมเนี่ยชอบสไตล์แบบ love drama นะครับก็คือแบบถ้ามัน love comedy จนเกินไปเนี่ยผมก็มองว่ามันก็จะแบบไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นนะ get ป่ะอ่านก็แบบเออหวานว่ะอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เรื่องเนี้ยอืมมีดราม่าซึ่งผมชอบนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากที่รับชมนะครับบ๊ายบาย